สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันที่ 9 สิงหาคม 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ อันนี้สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบ ชุบแข็งนะครับ เป็นมีดมาชเต้นะครับ มีดมาชเต้ กว้าง 3 นิ้วเลยนะครับ มีดมาชเต้ คมจะยาว 11 นิ้วนะครับ ยาว 11 นิ้ว สันหนา 5 มิลครับ ด้ามไม้พะยูงครับ ด้ามไม้พะยูงลายสวยงาม ใส่หมุดให้สวยงามนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ ดูร้อยเชือกหนึ่งอันนะครับ ด้ามยาว 5 นิ้ว 4 หุนครับ เหมาะมือครับ กว้าง 3 นิ้วเลยนะครับ มีร่องให้สองข้างนะครับ ทำร่องให้สวยงามครับ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ เรารีวิววันนี้ขายนะครับ รีวิวเพื่อขายนะครับ ให้โทรมาได้เลยนะครับ ครับ มาดูคมครับ ครับ คมก็ประมาณนี้แหละครับ ครับ คม ครับผม ครับผม มีฝักท่อ PVC แถมให้นะครับ ครับ ไม่ต้องกลัวหลุดครับ รัดเข็มขัดเดินป่าได้นะครับ ฟันไม้ไผ่แห้งเลยนะครับ ขาดครับไม้ไผ่แห้งครับ หลังจากฟันไม้ไผ่แห้งแล้วมาดูโคมครับ โคมอยู่เหมือนเดิมครับ ครับโคม อยู่เหมือนเดิมครับ โคมจะยาว 11 นิ้วนะครับ กว้าง 3 นิ้วพอดีครับ สวยงามครับเราทำ หัวบานให้นะครับ ใส่3 นิ้วเลย ด้ามยาว 5 นิ้ว 4 หุน ไม้พยูงครับ สันหนา 5 มิล ไม้พยูงเป็นไม้มงคลนะครับสวยงามครับ ท่านโทร เรามีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทำร่องให้สองข้างนะครับ ฝักท่อ PVC ให้ผูกเชือกให้ สวยงามครับ สนใจโทรมาได้เลยครับ ขอบคุณครับ